ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สารวัตรกำนันผู้ช่วยนะครับที่มาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับ ได้ มีอาหารตรงที่โรงครัวก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับถ้าท่านยังไม่ได้รับประทานอาหารเชิญเลยครับอ้าวสวัสดีครับท่านปลัดนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับอุดมพรท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรกำนันนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแผนกต่างๆก็ ให้ท่านได้ร่วมทำบุญแล้วนะจ๊ะนะครับท่านอยากจะมาร่วมทำบุญตรงนี้ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยนะครับ อยากจะมาต่อยอดผ้าป่าลอยฟ้านะครับมาต่อแบงค์แข่งบุญนะครับติดบุญไปสวรรค์คนละใบนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านเลยนะครับหรือท่านอยากจะไปเสี่ยงดวงนะครับตอนนี้แผนกสอยดาวเปิดหรือยังเนาะ ถ้าแผนกสอยดาวเปิดแล้วก็ เชิญได้เลยนะครับใครอยากจะไปเสี่ยงดวงนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยครับเรียนเชิญได้เลยนะครับคุณแม่อยากจะต่อยอดผ้าป่าลอยฟ้าหรือเป็นเจ้าภาพโฉนดที่ดินนะครับที่ดินนี่เป็นสินเป็นทรัพย์เป็นที่รองรับอุโบสถหลังนี้เรามาทำบุญสร้างโบสถ์นะครับเราต้องมีโฉนดที่ดินจ้านะครับถ้าไม่มีโฉนดแล้วเอาจะโบสถ์ไปวางไว้ที่ไหนฉะนั้นแล้วเรามาทำบุญสร้างโบสถ์นะครับเราต้องมีโฉนดที่ดินเพราะที่ดินนั้นเป็นสินเป็นทรัพย์เป็นที่รองรับอาคารโบสถ์หลังนี้ครับแล้วก็ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินพระราชทานนะครับเป็นที่ดินพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานโบสถ์หลังนี้นะครับโบสถ์หลังนี้จะได้ฉลองก็เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานครับเราถึงได้ฉลองโบสถ์นะครับฉะนั้นแล้วใครอยากจะมาร่วมทำบุญนะครับทำบุญที่ดินนะครับที่ดินตารางวาละ1 บาทจ้าแม่ตารางวาละ1 บาท ที่ดินวัด สิริธรรมารามบ้านหนองบัวเงินนะครับไม่ต้องรอนายอำเภอเซ็นไม่ต้องรอปลัดเซ็นจ้าซื้อที่ดินวันนี้รับโฉนดไปเลยนะครับรับโฉนดไปเลยตารางวาละ1 บาทเรียนเชิญทุกท่านเลยครับเรียนเชิญทุกท่านเลยใครอยากจะมาเป็นเจ้าภาพที่ดินนะครับที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินพระราชทานนะครับเป็นที่ดินพระราชทานนะครับที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้นะครับเป็นพระราชทานนะครับเชิญเลยครับคุณแม่จ๋าได้ที่ดินตรงนี้แล้วนะครับรับโฉนดเลยจ้านะครับที่ดินถวายวัดนะจ้า ที่ดินถวายวัด นะครับ ขออนุโมทนาคุณเพ็ญภัยนะครับนักร้อง ร่วมถวายที่ดิน100 ตารางวา100 บาทสาธุขอให้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินนะครับขอให้มีที่ติดทางดำสัก200 ไร่นะแม่จ๋านะครับ เอาเรียนเชิญนะจ๊ะที่ดินตรงนี้ใครอยากจะมานะครับร่วมถวายที่ดินให้กับวัดนะครับเรียนเชิญนะจ๊ะที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินพระราชทานครับเป็นที่ดินพระราชทาน เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับประกาศอนุโมทนาผ้าป่าลอยฟ้าคุณเพ็ญภัยร่วมถวายผ้าป่าลอยฟ้า100 บาทจ้าเชิญติดแบงค์แข่งบุญนะครับร่วมบุญไปกุศลร่วมกันนะครับวันนี้นะครับเรามาทำบุญร่วมกันนะครับมาที่วัดสิริธรรมารามจ้านะครับมาร่วมบุญจ้า โอกาสนี้ลูกพี่ใหญ่สวัสดีจ้า โอ้ยพอเห็นกันหลายปีแล้วลูกพี่เอ้ย <laughs> อยู่ดีมีแหงเนาะ เอา ผ้าป่าลอยฟ้าต่อให้นะครับ คุณผู้ใหญ่ใบสีชัยโพงามนะครับ นะครับเอาที่ดินตรงนั้นจ้า บูชาพระไตรได้เลยจ้า บูชาพระไตรอย่าลืมนะครับโพเงินโพทองนะครับท่านบูชาพระไตรเราจะมีโพเงินโพทอง ติดที่พระไตร โพเงินโพทองนะครับขออนุโมทนา คุณชุติการนะครับ คุณอะไรเนี่ยคุณชุติการนะครับไม่ต้องอายหรือขายหน้านะครับเพียง1 บาทก็มีค่าเข้า100,000จ้านะครับทำด้วยใจนะจ๊ะ ขออนุโมทนาคุณแม่อำไพชัย บุญมา ร่วมถวายที่พระป่าลอยฟ้า20 บาทจ้าสาธุขอขอบคุณขออนุโมทนานะจ๊ะแม่จ๋าขอให้เจริญสุขเจริญมั่งเจริญอาคารบ้านเรือนนะครับ
เลขธูปที่มะพร้าวนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะจ๊ะ นะครับถ้าใครได้ทานที่ดินนะครับ
702 นะครับ เลขธูปอยู่ต้นมะด้วยลูกมะพร้าวนะครับเนาะ702 เด้อท่านผู้ชม 702 นะครับ
ประกาศอนุโมทนา อะไรนี่นางสาว สุภักษรแก้ว
702แล้วก็
องคารนะครับร่วมถวายพระป่าลอยฟ้า200
อยู่ ในกระถางธูปนะครับ 483 นะครับ
บาทจ้า สาธุขอขอบคุณขออนุโมทนานะจ๊ะ
อยู่ในกระถางธูป 483เด้อท่านผู้ชม
นะครับวิสงกรามสีมาอาณาเขต
อยู่ในกระถางธูปนี่นะครับ 483
อันเป็นเหตุบุญทานครั้งยิ่งใหญ่ องค์ในหลวงพระราชทานแก่วัดใด ประชาไทยสุขล้ำได้ทำบุญ
แต่ว่าตัวเลขธูป
แล้วพี่น้องเราจะนอนใจทำไมเล่ามาเถิดเราชนะไม่อย่าได้สูญ
ที่จุดอยู่ตรงมะพร้าวนะครับ 702 นะครับแตกลงมาอีกแล้วนะครับตัวเลขตัวเดิมนะครับตัวเลขตัวเดิม
มาซื้อโฉนดก่อนที่จะไปติดทาง
702 นะครับแตกลงมาอีกแล้วนะครับแตกอีกแล้วเด้อท่านผู้ชม
กองบุญเป็นเครื่องหนุนชาติหน้าพาสุขใจ
งวดนี้อาจจะแตกอีกนะครับเลขตัวเก่า
นะครับถ้าใครได้สร้ ที่ดินสร้างโบสถ์
นะครับอาจจะแตกอีกเลขตัวเก่านะครับกับพิจารณาเบิ้ง
นะครับปิดประตูอบายภูมิครับเปิดประตูไปด้วยสวรรค์
นะครับใช้วิจารณญาณดูนะครับ
นะครับพระเจ้าพิมพิสารนั้นเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกครับ
มักก็ค่อยตามบ่ชอบกับพานนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ
พระเจ้าพิมพิสารเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรก
แต่ว่าฟังทางนี้นะเป็นตัวเลข 17
นะครับ
นะครับ เป็นตัวเลข 17 แต่ว่าอีกตัวสุดท้ายจะเป็นตัวอะไรนะครับ
เป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกจำแนกชัด
มารอลุ้นกัน
อนุมัติที่ดินไม่หนแต่เช้านะครับ ก็ขอกราบนมัสการนะครับ พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระพระที่ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้ว ขอความเมตตานะครับ ได้พักผ่อนที่รับรองถวายนะครับ ที่นั่งนะครับ ก็ขอกราบอาราธนาได้เมตตานะครับที่
นี่นะครับอย่าลืมเด้อท่านผู้ชม
นะครับ เรียนเชิญนะจ๊ะตรงนี้ใครที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้
702 นะครับ 702 ตัวเลขตัวเดิม 702 ตัวเลขตัวเดิมนะครับ
อยากจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ธูปแตกลงมาอีกแล้วนะครับธูปแตกลงมาอีกแล้วนะครับแตกจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ
นะครับแผนกกองการและกุศลต่างๆ ได้เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนกสอยดาว
งวดนี้อาจจะแตกตัวเดิมเด้อท่านผู้ชม
นะครับก็พร้อมแล้วนะจ๊ะ
702 นะครับ 702
แผนกสอยดาวนะครับ20 บาทท่านอาจจะ